สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องการจับพลังพระนะครับ การจับพลังพระนั้น มีจริงไหมก็คือจริงๆแล้วมีจริงนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำวิธี การหนึ่งที่ในการจับพลังพระว่าพระองค์นี้มีพลังจริงไหมเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไง เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะจะสอนวิธีการจับพลังพระโดยที่ผมจะมีการ แนะนำโดยการให้เปรียบเทียบนะฮะคือให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเหรียญขึ้นมา เตรียมเหรียญไว้นะฮะเหรียญบาทเหรียญอะไรก็ได้นะฮะเหรียญขึ้นมาอันนึงแล้วก็เป็นวัตถุมงคลเป็นวัตถุมงคลอะไรก็ได้ฮะหรือจะเป็นอันนี้จะเป็นก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่หงส์นะฮะหรือจะเป็นวัตถุมงคลเป็นเหรียญพระเกจิอาจารย์อะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะก่อนที่เราจะมา จับพลังพระกันนะฮะถ้าเราแบบว่าเราได้มีวัตถุมงคลหรือเป็นเหรียญพระคณาจารย์ต่างๆเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยเราจะจับพลังว่าพระองค์นี้มีพุทธคุณจริงไหมมีการเสกจริงไหมอะไรเนี่ยนะฮะอย่างแรกก็คือคนที่จะจับพลังพระเนี่ยควรจะมีการเคยนั่งสมาธิสวดมนต์มาบ้างเพื่อให้จิตมันละเอียดถามว่าจิตละเอียดคือยังไงคือให้จิตมีความเป็นสมาธิรวมกันจิตมีเป็นสมาธิแล้วก็เพื่อจะได้ให้พลังมีพลังจิตนะฮะแล้วอันต่อไปก็คือเมื่อเราอยากจะ จับพลังพระวัตถุมงคลอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะอันนี้อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ก่อนอื่นก็นำพระมาแล้วก็พนมมือไว้แล้วก็ ท่องคาถาแบบว่าปลุกเสกกับพระนะครับก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะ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  เราก็ท่องอันนี้ไป9ครั้ง9จบนะฮะแล้วเราก็บอกว่าลูกขอชมบารมีของ เหรียญวัตถุมงคลคณาจารย์นี้เราก็ชื่ออะไรเราก็อธิษฐานไปลูกขอชมบารมีขอให้ลูกได้สัมผัสถึงอานุภาพแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของเหรียญวัตถุมงคลนี้ลูกไม่ได้มีการลบหลู่แต่ลูกเพื่อต้องการขอชื่นชมบารมีของเหรียญคณาจารย์นี้เท่านั้นเองเพื่อเป็นทานบารมีแก่ตัวลูกเพื่อให้ลูกได้มีความ ได้สักการะบูชาและวัตถุคณาจารย์เหรียญวัตถุคณาจารย์นี้ ด้วยเถิดแล้วก็อธิษฐานอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็จับเหรียญขึ้นมามือหนึ่งนะฮะจับไม้มือหนึ่งและอีกมือหนึ่งเราก็หยิบเหรียญบาทเพราะอะไรทำไมถึงจะให้หยิบเหรียญด้วยเพื่อจะให้เปรียบเทียบความรู้สึกว่าอันนี้คือเหรียญธรรมดาไม่ได้มีการปลุกเสก สองอันนี้คือเหรียญคณาจารย์ที่บอกว่ามีการผ่านปลุกเสกแล้วเราจะกำอย่างนี้ไม่ได้ฮะถ้ากำปุ๊บเนี่ย เวลามือเราเวลาโดนกำเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันจะชาพอชาเสร็จมันจะคิดว่าเอ้ยเหรียญนี้เอ้ยชาเอ้ยเสกแน่เลยอันนี้เอ้ยนี่ก็ชานี่เสกแน่เลยคือผมจะให้ลักษณะว่าให้เราจับอย่างนี้เบาๆจับแบบเหมือนกับว่า แบบเบา จับสัมผัสเฉยๆนะฮะแบบว่าไม่ต้องไปเก่งแล้วก็จับเงี้ยแล้วเราก็จับไว้แล้วเราก็เพ่งไปที่วัตถุมงคลแล้วเราก็ท่องในใจว่านะโมพุทธยะนะมะพะทะจะภะกะสะนะโมพุทธยะนะมะพะทะจะภะกะสะนะโมพุทธยะนะมะพะทะจะภะกะสะ อธิษฐานไปเรื่อยๆแล้วเราก็เพ่งจิตไปที่มือทั้งสองข้างของเรา แล้วเราดูว่ามือข้างนี้เรารู้สึกยังไงมือข้างนี้รู้สึกยังไงถ้าสองมือข้างเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าถ้ามือข้างเนี้ย ถ้าเป็นเหรียญคณาจารย์ที่มีการปลุกเสกมาดีแล้วเราเป็นคนที่นั่งสมาธิสวดมนต์และจิตเรานิ่งพอ พลังของเราจิตของเราจะสื่อกับวัตถุมงคลได้วัตถุมงคลเนี้ยจะมีพลังปล่อยพลังงานอ่อนๆออกมาเหมือนกระแสไฟฟ้าจับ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 อยู่ที่ปลายมือเรา แล้วจะรู้สึกถึงความที่ว่าเหมือนจะมีเข็มเล็กๆทิ่มอยู่ที่ปลายมือเราเป็นพลังงานอย่างหนึ่งส่วนมือเนี้ย ไม่ได้มีการเป็นเหรียญธรรมดา เราจะไม่รู้สึกเลยหรือถ้าเกิดรู้สึกชาๆ ก็ให้มันความรู้สึกว่าถ้าสองข้าง ถ้ามันชาเหมือนกันแปลว่าเหรียญสองข้างนี้อาจจะไม่ได้มีการ ผ่านพิธีอะไรมาแต่ปกติทั่วไปที่ผมได้ทดลองแล้ว ก็คือ มือข้างเนี้ยถ้ามันจะชาเพราะการจับสิ่งของนานๆมันจะมีการชาได้จากการกดเส้นเลือด แต่ความชาของอันเนี้ยมันเป็นการชาของการจับวัตถุนานๆแต่อันเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าคล้ายๆเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างเหมือนกับทำให้ทิ่มรอบๆมือเราเป็นเหมือนกับเข็มฮะทิ่มรอบๆมือเราบางทีถึงข้อศอกเลยแต่อันเนี้ยก็แค่แบบว่ามีแค่ชาตรงแค่ที่ปลายนิ้วที่เราจับวัตถุเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ย การที่เราจะได้รู้ว่าวัตถุมงคลเนี่ยขั้นแรกเป็นการแค่ทดสอบขั้นแรกเชื่อว่าเหรียญวัตถุมงคลคณาจารย์ที่เราได้มาเนี่ยได้มีการอธิษฐานจิตจากเกจิอาจารย์โดยมีการบรรจุพลังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่ในวัตถุมงคลนี้ ขั้นแรกแต่พุทธคุณจะไปทางด้านไหนคงกระพันเมตตาอะไรอันนั้นก็คือจะรู้ลึกลงไปอีก ถ้าเราจับอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่า อันเนี้ย ความรู้สึกอันเนี้ยสองข้างเนี้ยต่างกันแล้วอันเนี้ยรู้สึกว่ามีเหมือนมีกระแสไฟฟ้าเล็กๆรอบๆนิ้วเลยแล้วรอบๆมือเลยแล้วเป็นกระแสไฟฟ้าที่ลักษณะว่าจิ้มๆแล้วเหมือนกับว่า ช็อตไฟช็อตแต่แบบเย็นซาบซ่านอันนี้ก็คือความเมตตา เมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าจับแล้วมันมีเข็มเหมือนไฟฟ้า แต่มันเหมือนกับว่า ชาอย่างเดียวแล้วก็เจ็บขึ้นเรื่อยๆหรือบางทีแบบชาแบบว่าชามันก็เป็นคล้ายๆเข็มทิ่มมือแบบจนถึงข้อศอกเลยอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องโอเคอาจจะมีการคงกระพันชาตรีอะไรก็ว่ากันไปส่วนมือเนี้ยสองมือเนี้ย มันจะควร สัมผัสต่างกัน แต่ถ้าสัมผัสอันนี้ก็ชาอันนี้ก็ชาเท่าๆกัน ก็แปลว่าวัตถุมงคลนี้อาจจะเป็นวัตถุมงคลที่พูดง่ายๆก็ขั้นแรกนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็คืออาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ผ่านวิธี การปลุกเสกที่ดีหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะแต่ว่าขั้นแรกก็คืออย่างนี้แล้วเราถามว่าจับนอกจากวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญคณาจารย์แล้วเป็นวัตถุอื่นได้ไหมได้ฮะเป็นวัตถุอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหินเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้หรืออย่างอันนี้ ของหลวงปู่หงเป็นเนื้อดินเนื้อดินก็จับได้นะฮะแล้วก็มาเหมือนกันนะก็คือจับเราอธิษฐานก่อนนะโมสามจบแล้วสวดคาถานะโมพุทธิยะนะโมพระทัตจะพระกษะอายะเก้าจบ แล้วเราก็บอกว่าลูกขอชมบารมีวัตถุมงคลของหลวงปู่หลวงพ่ออะไรก็ว่าไป และขอให้รู้ได้สัมผัสลูกได้สัมผัสถึงอานุภาพแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังคุณของวัตถุมงคลนี้นี่นี่อะไรก็ว่าไปแล้วเราก็จับมาเบาๆแตะเบาๆฮะไม่ต้องไปกดเพราะว่าเดี๋ยวกดมันจะกลายว่านิ้วชาแล้วเราจะคิดว่าอันนั้นคือไฟช็อตวัตถุมามันเป็นพลังงานจากไฟช็อตจากวัตถุมงคลแต่จริงๆแล้วมันคือมือมันชา ดังนั้นจับเบาๆแล้วเราจับสองข้างเพื่อเปรียบเทียบความรู้สึกว่า ความชาของอันเนี้ยมันต่างกว่าอันนี้ไหมถ้าอันนี้มันมากขึ้นมันชาแล้วมันมีไฟฟ้ารอบๆมือไปถึงข้อมือแปลว่าโอเคอันนี้มี พลังอานุภาพ เยอะ ส่วนนี้มันควรจะเป็นความชาจากการกดนิ้วธรรมดาไม่ได้มีพลังอะไรไม่ได้มีการปลุกเสกอะไรดังนั้นผมถึงให้จับ2อันเพื่อเปรียบเทียบเราจะรู้ตัวเองดีที่สุด ก็คือวัตถุมงคลทุกอย่างสามารถจะจับได้เหมือนกันจับพลังได้เหมือนกันแต่นี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถการันตีได้ 100% กับทุกคนว่าคุณจับวัตถุมงคลนี้แล้วจะผ่านวิธีแล้วอันนี้ของแท้อันนี้ของเก๊อันนั้นใช้วิธีนี้ไม่ได้พระแท้พระเก๊จะมาเอาการจับพลังแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหา การจับพลังนี้คือบางทีถ้าวัตถุมงคลบางอย่างเป็นของปลอมแล้วเราเอาวัตถุมงคลนั้นไปให้พระเกจิที่มีพลังจิตสูงอธิษฐานจิตเสกก็มีพลังอยู่เหมือนกันก็จะจับสัมผัสได้เหมือนกันดังนั้นจะเอาการจับพลังมาพิสูจน์พระแท้พระเก๊ไม่ได้นะครับแต่เราแค่เอาการจับพลังเพื่อให้เราได้รู้สึก ชื่นชมบารมีของวัตถุมงคลของเกจิอาจารย์เท่านั้น ให้เป็นรู้สึกว่าเป็นความสุขส่วนตัวเป็นความรู้สึกปิติส่วนตัวเท่านั้นเองอย่าเอาอันนี้เป็นการในการจะไปเลือกเช่าวัตถุมงคลตามร้านตามแผงพระแล้วเรามาจับพลังเฮ้ยชา มีไฟช็อต แท้แน่นอนเสียเงินเช่ามาบางทีเป็นเก๊ก็ได้นะฮะอันนี้คืออย่าเอามาเป็นบรรทัดฐานอันนี้ผมก็จะสอน ไว้เท่านี้ลองไปทำกันแต่อยากจะสัมผัสบางคนบอกว่าผมจับแล้วผมไม่รู้สึกอะไรเลยดังนั้นไม่ต้องเสียใจนะครับให้หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ทำจิตให้นิ่งเพราะการที่บางทีคุณจับแล้ว แล้วคุณไม่สัมผัสถึงพลังแปลว่าจิตข้างในของคุณมันไม่นิ่งมันไม่นิ่งพอที่จะรับสัมผัสของพลังของวัตถุมงคลเนี่ยตอนนี้ผมจับอยู่เนี่ยมือข้างนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ข้างนี้จะชาอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อปัทวีธาตุของหลวงปู่หงนะฮะคือวัตถุมงคลของหลวงปู่หงพรหมปัญโยเนี่ย ก็ท่านจะมีอานุภาพ108เลย หยุดฟ้าหยุดฝนได้เลยผมพิสูจน์มาแล้วตัดลุงขาดอะไรผมพิสูจน์มาหมดละ ก็อันเนี้ยก็คือถ้าคนไหนจับพลังไม่ได้ไม่ต้องคิดว่าตัวเองไม่มีบุญวาสนาทุกคนจับพลังได้หมดเลยแต่ว่าขอให้ว่าเรานั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อให้จิตนิ่งละเอียดเหมือนเราไปจูนคลื่นให้ตรงคลื่นกับละเอียดพอเหมือนกับคลื่นวิทยุอะฮะถ้าสมมติเหมือนกับวิทยุคลื่นไม่ดีมันก็ไม่สามารถจะรับ สถานีเสียงเพลงจากสถานีอะไรได้ชัดนะครับมันก็จะไม่รับรู้อะไร ดังนั้น อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งลองไปพิสูจน์ดูทำดูสนุกสนุก ก็ขอให้ทุกคน ลองไปทำดูนะฮะวันนี้การรายการบิ๊กหามาเล่าก็สนับสนุนรายการโดยเหมือนเดิม ก็คือ เทียนหอมชานเดลความหอมที่แตกต่างเทียนหอมที่อธิษฐานแล้วสามารถจุดแล้วถวายพระถวายเทพถวาย กุมารถวายอะไรได้หมดเลยแล้วก็จะจุดไว้เป็นสร้างบรรยากาศในบ้านให้หอมฟุ้งหอมแบบเหมือนกับว่าหอมละมุนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสมาธิเหมือนมีความสุขอยู่ในฌานก็ขอ ช่วยกันอุดหนุนเทียนหอมชานเดลด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวก็โอเควันนี้ก็ ขอบิ๊กขอมาเล่าขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอให้รวยๆกันทุกคนครับ